คนข้ามเพศในอีสานที่เป็นยุคเต้ยอะเติบโตมาพร้อมกับบาดแผลทุกคน แล้วเขาอะสอนเราว่าการเป็นกระเทยเนี่ยคือบาปหนักที่สุด เพราะว่ารับความเป็นหญิงมา แต่ว่าแย่มากที่สุดอะมันคือเรื่องของการที่คนพยายามจะพูดตลอดเวลาว่าสิ่งที่คุณเป็นอะมันผิด ซึ่งคำว่าสิ่งที่คุณเป็นมันผิดอะมันน่ากลัวมากๆ you ไม่สามารถ undo กันเป็นกระเทยได้ เอ้าวันนี้เป็นกระเทยวันพรุ่งนี้ไม่เป็นกระเทยแล้วเราไม่ผิดแล้ว มันทำไม่ได้ ซึ่งอย่างที่เต้ยเขียนลงไปในบันทึกกะเทยอีสานอะการศึกษาที่มันเกิดขึ้นในช่วงของอีสานหรือว่าในของอีสานใต้ ถ้าสมมติแบบ specifically นะไอ้การศึกษาตรงนั้นอะมันไม่ได้พูดตรงๆมันไม่ได้มีคุณภาพมากพอที่จะทำให้ชีวิตของคนเนี่ยมัน go rising ได้อย่างที่ควรจะเป็นจริงๆ เราไม่ได้เป็นคนโง่จนแล้วเจ็บ เพราะว่าเราเป็น แต่เราเป็นเพราะว่าโครงสร้างทางสังคมมันกดทับให้เราเป็น เราเป็นคนที่ไม่ได้รับการศึกษา เพราะว่าการกระจายทรัพยากรมันไม่ได้ตกมาถึงคนอีสานจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดว่าโง่จนเจ็บตัวนี้เนี่ยเต้ยคิดว่ามันเป็นคำพูดที่มาจากสายตาของชนชั้นหนึ่งในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้กระจายแล้วก็ไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ว่ามันคือเรื่องของการพยายามทำความเข้าใจสิ่งแปลกใหม่ของมนุษย์ ถ้าพูดถึงการมาของ transgender people อะอยู่ๆคนคนหนึ่งเกิดมาในเพศเพศหนึ่ง แล้วเขารู้ตัวว่าเขาไม่ใช่เพศเพศนั้น แล้วเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตในแบบวิถีของเพศที่เขาเป็นอะคนมันไม่ get พอคนมันไม่ get ปุ๊บ คนมันไม่คุ้นชินปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร เขาก็พยายามที่จะผลักว่าคนคนนี้น่ะอยู่ใน category ของสิ่งที่มัน unsafe กับชีวิต มันก็เลยทำให้คนที่เป็น transgender people อะถูกมองว่าเป็น harm ถูกมองว่าเป็น threat ถูกมองว่าเป็นภัยร้าย แล้วมันทำให้คนในสังคมไม่สามารถที่จะยอมรับเขาเหล่านั้นในฐานะ human being หรือว่าในฐานะของมนุษย์ด้วยกันเองได้ การที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยต้องอยู่ในสภาวะสังคมที่ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะ throw shit มาเรื่อยๆว่าแบบคนคนนี้เนี่ยผิดอัตลักษณ์ที่คุณเป็นเนี่ยมันผิด แต่ว่าการที่เขาจะเติบโตมาอย่างสวยงามอ่ะมันยากมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเต้ยเชื่ออย่างหนึ่งนะ คนข้ามเพศในอีสานที่เป็นยุคเต้ยอะเติบโตมาพร้อมกับบาดแผลทุกคน จุดหนึ่งอะถ้าสมมติว่าถ้าเขาไม่รอดจากการแบบมีปัญหาเรื่อง mental health นู่นนี่นั่นอะเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีแบบกำแพงกั้นในใจมากๆ มันเป็นเรื่องของสาเหตุที่ภาคอีสานอ่ะมันแร้นแค้น แล้วพอเราแร้นแค้นปุ๊บเราพยายามที่จะมีอะไรบางอย่างมาชดเชยความแร้นแค้นในตรงนั้น ซึ่งการชดเชยความแร้นแค้นในตรงนั้นอ่ะ เวลาเราเอามาใช้อ่ะ มันมักจะออกมาในรูปของ entertainment คือเวลาเราพูดว่าการร้องรำทำเพลงเนี่ยมัน allow มันอนุญาตให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาไม่สามารถเป็นในสังคมได้เนี่ยนั่นมันแปลว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ปราศจากความเกลียดกลัวมันเป็นพื้นที่ที่ปราศจากการตีตรากัน คนที่เป็นเกย์หรือกระเทยแล้วออกมาเต้นหน้าฮ้านตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะมีพื้นที่ที่จะพบปะกับคนที่เป็นแบบเดียวกับเขาได้ในขณะที่เขาไม่สามารถที่จะไปเป็นเกย์หรือเป็นกระเทยได้แบบ publicly เนี่ยในโลกของความเป็นจริงเห็นชัดเจนมากๆอย่างกรณีของ Pride ตอนนี้เนี่ยอุดรก็มี Pride ศรีสะเกษก็มี Pride บุรีรัมย์ก็เห็นว่ามี Pride แล้วก็สุรินทร์ก็มี Pride เพราะฉะนั้นสังเกตว่าการมี Pride พวกนี้นะบางคนอาจจะมองว่ามันเป็น fad FAD เป็น fad เป็นแฟชั่นที่แบบผ่านมาผ่านไปแต่ต้องอย่าลืมนะว่าไอ้แฟชั่นพวกนี้ไอ้ fad พวกนี้เนี่ยจุดจุดหนึ่งอ่ะ มันทำให้สังคมอ่ะเห็น visibility ของ LGBTQ+ ให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่กลุ่มคนที่จะต้องหลบซ่อนในสังคมนี้ต่อไปให้เขาเห็นว่าคนเหล่านี้เป็นมนุษย์เช่นเดียวกันกับคนทั่วๆไปแล้วก็สามารถที่จะ treat คนเหล่านี้ได้ในฐานะที่เป็นมนุษย์เหมือนกันแค่นั้นเอง
ก็คืออาจจะบอกได้ว่าบริบทอีสานในตอนนี้มันก็เริ่มเปิดรับ
เริ่มดีขึ้นมากเริ่มดีขึ้นมาก แต่อยากให้ทุกคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้มีความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง คนที่คุณเห็นว่าเป็นคนข้ามเพศคนหนึ่งที่เขาตลกอยู่ตลอดเวลา หรือว่าคนที่แบบมาจากภาคอีสานที่คนคิดว่าเขาเป็นคนแบบโง่จนเจ็บอยู่ตลอดเวลาเงี้ย ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ไป touch ในส่วนที่มันเป็น background ชีวิตเขา คุณไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่าอะไรมันหล่อหลอมแล้วก็สร้างตัวตนให้เขาเป็นแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะไป judge ใครอ่ะ พิจารณาคนเหล่านั้นด้วย empathy ด้วยความเห็นอกเห็นใจก่อน ถ้าสมมติว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้ใครสักคนมีความเห็นอกเห็นใจได้ แต่ว่าได้ประสบผลสำเร็จมากๆละ